ข้อความจากใครคนนั้นนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาที่เขาอยากจะให้คุณรับรู้ ลองมาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของใครคนนั้นที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ก็ได้นะ การทำนายนะจะเป็นการอ่านดวงแบบรวมๆไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน เลือกรับแต่สิ่งดีๆนะคะ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับนะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะ มาดูซิว่า เขามีข้อความอะไรที่อยากจะสื่อสารมาที่คุณ จริงๆรู้สึกว่าเปิดไพ่มาเนี่ยทิศทางของไพ่ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะคะ สิ่งที่เห็นจากไพ่ตอนนี้นะคะ เราได้ไพ่9ดาบ ไพ่3ดาบ ไพ่5ไม้เท้า ไพ่ The Tower ไพ่ Devil ไพ่ The Fool ไพ่ The Hermit แล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญ ใต้สำรับเป็นไพ่2ถ้วยนะคะ แน่นอนนะคะ จากพลังงานเนี่ยบอกว่าจะเป็น พลังงานของคนที่คุยกับเขาน่าจะ มีปัญหากันนะคะ บางคู่คือจบกันไปแล้ว แต่บางคู่คืออยู่ในสภาวะนิ่งเงียบไม่ติดต่อไม่พูดคุยกัน สิ่งที่เขาอยากให้คุณรับรู้ขึ้นมาใบแรกเลย 9ดาบ นะ เป็นไพ่ที่หมอไม่ได้ตั้งใจเลือกนะ เขาหล่นลงมาพอดี 9ดาบเป็นไพ่ที่บอกว่าเขายังคิด เกี่ยวกับเรื่องของคุณ บางครั้งเขาคิดมาก คิดมากจนเก็บไปนอนฝันแล้วก็ฝันร้ายนะคะ เขาพยายามที่จะ เอาตัวเองออกจากความรู้สึกแบบนี้ พยายามที่จะเลิกคิดเรื่องของคุณน่ะ แต่มันเหมือนกับว่าเขาหาทางออกเท่าไหร่ เขาก็ยังหาทางออกจากความรู้สึกนี้ไม่ได้ 9ดาบนะคะ นอนฝันร้าย แล้วก็ไพ่เดวิลนะคะ ที่มีขวดโหล ขวดแก้วครอบงำเขาไว้ เห็นไหมคะ พยายามจะหาทางออกจากอาการฝันร้ายหรืออาการคิดวนๆ คิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณ นะคะ energy ของเขาบางทีเขาก็ ลองไปเปิดใจคุยกับคนอื่นนะคะ ลองไปเปิดใจสานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆนะคะ หรือบางทีเขาก็ออกไปท่องเที่ยวนะคะ หรือบางคนก็ย้ายโฟกัสไปโฟกัสในเรื่องของการอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่นิ่งๆ บางคนก็ไปสนใจในเรื่องของการเรียน การอ่านหนังสือ การพัฒนาตนเอง บางคนก็ไปทำตัวเองให้ยุ่งๆ เรื่องงาน ประมาณนั้นนะ เขาทำทุกวิถีทางแล้วค่ะ ที่จะให้เขาไม่ต้องวนเวียนกลับมาคิดถึงเรื่องของคุณ แต่คำตอบที่ได้ก็คือเขายัง ทำไม่สำเร็จ บางครั้งนะคะ คนคนนี้เวลาที่เขาเหงาๆเนี่ย อยู่คนเดียวเงียบๆเหงาๆ มีการมาแอบส่องดูคุณ คุณเห็นไหมคะว่ามาแอบมอง ถือขนมปังอยู่ในมือนะคะ อารมณ์แบบว่าอยากจะกลับมาในชีวิตของคุณ อยากจะกลับมาแบ่งปัน อยากจะกลับมาเติมเต็มกัน เขาโหยหาคุณนะ บรรยากาศของไพ่ใบนี้ดูเหมือนเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเขา เหมือนเด็กน้อยคนหนึ่งที่ต้องการคนที่โอบกอด ให้ความรัก ให้กำลังใจ ให้ความอบอุ่น เขายังรักคุณค่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ที่ยังได้ไพ่สองถ้วย เป็นไพ่คู่รัก เขาโหยหานะคะ โหยหาอ้อมกอด คิดถึงรอยจูบที่เราเคยมีต่อกันนะคะ แล้วก็เขายังไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้ เหมือนคนที่หลงทางวนเวียนอยู่ตรงเนี้ย ยิ่งหาทางออกยิ่งพยายามเดินหน้า กลับกลายเป็นว่าทางที่เขาเดินไป มันคือทางที่แบบเหมือนเป็นทางตันน่ะ เห็นไหม เดินทางไปแล้วก็มาเจอขวดโหลครอบไว้อะ เขาก็รู้สึกเจ็บเหมือนกันนะ สามดาบ เขาเจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้ เรื่องที่มันต้องจบลงไปเนี่ย ที่ผ่านมาประเด็นที่ทำให้คุณกับเขาต้องเป็นแบบนี้ มันจะมีในเรื่องของการใช้คำพูดและอารมณ์ คือบางคู่นี่แบบทัศนคติความคิดเห็นมันแตกต่างกันนะคะ ชอบทะเลาะกัน ชอบตีกัน หรือใช้คำพูดรุนแรง คือบางกรณีคือชอบทะเลาะ ชอบเอาชนะ ต่อต้านกัน หรือบางกรณีก็จะเป็นแบบว่าชอบพูดแรงๆอ่ะ ทิ่มแทงหัวใจนะคะ หรือบางกรณีก็คือแบบอารมณ์แปรปรวนอ่ะ เดี๋ยวรักอ่ะ เดี๋ยวร้าย มันสวิงอ่ะ มันไม่คงที่ แม้แต่บางกรณีก็ยังมีในเรื่องของใครสักคนหนึ่งอ่ะ เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่มีเสน่ห์ จึงมักจะมีในเรื่องของบางครั้งจะมีในเรื่องของมือที่3รักซ้อน หรือบางทีก็อาจจะไม่ได้มีมือที่3รักซ้อนหรอก แต่เป็นเรื่องของความเจ้าเสน่ห์จึงทำให้ใครอีกคนหนึ่งอ่ะ เกิดความระแวงกันอยู่บ่อยๆ และคุณกับเขาอ่ะ น่าจะไม่ได้แบบมีปัญหากันแค่ครั้งเดียว มันน่าจะมีในเรื่องของปัญหาที่แบบไม่เคยถูกแก้ปัญหาเก่าๆ ปัญหาสะสมนะ แล้วก็รักๆเลิกๆไปๆกลับๆ วนเวียนกันมาอย่างนี้หลายรอบแล้ว ทีนี้ในเรื่องของข้อความหรือความรู้สึกที่เขาอ่ะอยากจะส่งผ่านมาให้คุณณเวลานี้ที่เขาอยากให้รู้นะ เขาบอกว่าเขาอ่ะพยายามจริงๆแล้วอ่ะที่จะตัดคุณออกจากความรู้สึก ตัดคุณออกจากใจ พยายามที่จะไม่คิดถึงคุณ แต่มันเหมือนกับว่าเรื่องราวอ่ะ ความคิดถึงคุณหรือความรู้สึกเรื่องราวความทรงจำต่างๆอ่ะ มันยังตามหลอกหลอนเขา ไม่ว่าเขาพยายามจะทำทุกวิถีทางแล้วอ่ะ แต่เขายังหาทางออกจากตรงนี้ไม่ได้เลย เขาอยากที่จะหลุดพ้นตรงนี้มากอ่ะ มันทุกข์ใจ มันเครียดนะ มันนอนไม่หลับ มันเจ็บปวด อยากที่จะหลุดพ้น บางคนนี่ถึงขั้นเข้าวัดสวดมนต์นั่งสมาธิเลยนะ มีไพ่แบบเนี่ยถือตะเกียงเนี่ย ปลีกวิเวกไปเลย แต่มันก็ไม่ใช่คำตอบ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ เขาก็มีการมาแอบสอดส่อง เวลาเขาคิดถึงคุณ เขาอยากที่จะได้คุณกลับมานะคะ อยากที่จะได้คุณกลับมาในชีวิตของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าต่อให้กลับมา ความสัมพันธ์นี้มันก็ไปต่อกันยาก แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ได้ แต่ก็ยังอยากที่จะมีคุณ คิดถึงคุณอะไรประมาณนั้น มาดูซิว่าแล้วเขาจะทำอย่างไรต่อในความสัมพันธ์นี้ เขา ตัดสินใจจะทำอย่างไรต่อในความสัมพันธ์นี้ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้แล้วล่ะว่าตัดใจไม่ได้ นี่มาดูว่าในส่วนของการ take action ของเขาอ่ะ เขาจะทำอย่างไร คนคนนี้เจ้าคิดเจ้าวางแผนนะ จะทำอะไรนี่แบบ สิ่งที่เขากำลังคิดจะทำนะคะ แน่นอนนะคะ เขาเป็นคนที่จะทำอะไรอ่ะ ต้องสำเร็จ ทุกอย่างต้องได้รับชัยชนะ ไม่มีข้อผิดพลาด เพราะฉะนั้นตอนนี้ขบวนการที่เขากำลังคิดอยู่คือการวางแผน นี่คือไพ่การแอบสอดส่องนะคะ แบบผู้เชี่ยวชาญดูจากการแต่งกายก็รู้อยู่แล้วว่า คนคนนี้เป็นผู้ที่แบบแอบสืบแอบสอดส่องนะคะ แอบทำอะไรในมุมมืด แต่ดูจากชุดแล้วรู้ว่าเขาเป็นผู้ชำนาญการ แล้วก็เนี่ยในสมองของเขาอะทำงานคิดวนๆ คิดเวียนๆ คิดเรื่องอะไร คิดเรื่องที่จะเอื้อมมือ นี่คือสมองของเขาเอื้อมมือออกไปคว้ามือใครคนใดคนหนึ่งกลับมา หมายถึงว่าเขากำลังหาวิธีที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ความเป็นคนอีโก้น่ะ ความเป็นคนที่ perfect อะ หรือเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองอะ ทำอะไรมันต้องสำเร็จ มงกุฎที่ได้รับอะ ไม่ได้มาเล่นๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าทำแล้วมันต้องสำเร็จ เขากำลังคิดในเรื่องจะกลับเข้ามา เขากำลังมองหาช่องทางอยู่ ช่องทางที่ดีที่สุด ที่จะทำให้คุณกับเขาได้กลับมาเริ่มต้นกัน คุณยังเป็นคนที่น่ารักร่าเริงสดใสเนี่ยเห็นไหมชอบมาแอบดู แอบดูแล้วก็เห็นว่าคุณเป็นคนที่มีชีวิตที่ร่าเริงสดใสน่ารัก น่าสนใจ มีสีสัน ชีวิตของเขาดูสิ เครียดแล้วก็มืดมิด นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในสภาวะที่แบบโหยหา ต้องการความรัก ต้องการกำลังใจนะคะ แล้วก็5ถ้วยเนี่ยเขายังลืมคุณไม่ได้ ดังนั้นถ้าเขาลืมคุณไม่ได้ เขาก็เริ่มต้นใหม่กับใครไม่ได้เหมือนกัน เห็นไหม อยากจะไปเริ่มต้น แต่ก็เจอคนเก่าที่เขายังไม่เคยลืม ดักทางเขาไว้ ก็ไปไหนไม่ได้หรอก ก็ต้องมาแอบดูคุณนะ มาโหยหาคุณ ยิ่งส่องก็ยิ่งเห็นว่าสดใส สิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือ การคิดการวางแผน การเตรียมการ การมองหาช่องทางที่จะเข้าหาคุณ เข้าหาครั้งนี้มีแต่คำว่าต้องสำเร็จ เพราะคนอย่างเขามั่นใจในตัวเองว่าทำอะไรแล้วต้องได้รับชัยชนะ ต้องได้รับมงกุฎเท่านั้น นะคะ เขายังลืมคุณไม่ได้และกำลังมองหาโอกาสในการติดต่อกลับมานะ เชื่อว่ากลับมาแน่นอน เพราะตอนนี้เขาก็ส่องคุณหนักมาก ส่องบ่อยเหลือเกิน แล้วก็คิดวนเวียน คิดจนปวดหัวไปหมดนะ แล้วก็ต้องการใครสักคนหนึ่งอย่างมากเลย แล้วคุณก็ยังเป็นคนคนนั้นที่เขารู้สึกว่าคู่ควรกับเขานะคะ โอเคค่ะ ใครที่ชอบคำทำนายอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์ ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ช่องทาง LINE แอดไลน์นะคะ หรือเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์มีช่องทางอื่นๆ ให้คุณได้ติดตาม Natcha Magic Channel นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ